พิสูจน์น้ำอ้อยทุกหยดด้วยรสหวาน พิสูจน์ความสามารถคนด้วยผลงาน สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O ครับ วันนี้ผมก็มีสูตรหวยมาฝากเหมือนเดิมนะครับผม สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรพิเศษคือว่าจะให้ตัวเด่นและตัวดับในสูตรเดียวกันเลยนะครับผม ทำสถิติเข้ามาแล้ว 24 งวดนะครับผมแต่ในงวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่สูตรนี้ทำให้ผิดหวังนะครับผม ตัวเด่นก็ไม่มา ตัวดับก็ดับไม่จริงนะครับผม เล่นเอาซะจุกเลยนะครับผม คือว่า ตำแหน่งดับเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะครับผม มางวดนี้นะครับ สะดุด หกล้มหัวขมำเลยนะครับผม ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผม สูตรคำนวณออกมาได้อย่างนี้ผมก็เขียนเลขอย่างนี้ให้ดูนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ยังไงเราก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ เพราะว่า ชีวิตยังมีหวังนะครับผม วันพระไม่มีหนเดียวอย่างเขาว่านะครับผม สูตรนี้นะครับ ผมเรียกชื่อสูตรว่ารางวัลที่1รูทล่างเท่ากับล็อกวันเดือนปีนะครับผม คำนวณหาเลขล่างนะครับผม ให้ตัวเด่น2ตัว ตัวดับ1ตัวนะครับผม มาดูตำแหน่งเด่นและตำแหน่งดับกันเลยครับผม ทบทวนไปพร้อมกันครับสำหรับผู้ที่เคยได้ดูแล้วนะครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ดูก็เขาจะได้ดูไปพร้อมๆกับเรานะครับผม วันที่2เดือน5พ.ศ. 2558 ให้ตัวเด่นก็คือ50ตัวดับก็คือ7หวยออก30นะครับ หวยออกเนี่ยผมจะเขียนเรียงลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วตำแหน่งเด่นก็จะเขียนเรียงลงมาอย่างนี้ตำแหน่งดับก็จะเขียนเรียงลงมาอย่างนี้ถ้าไล่นะครับไล่ตามหลักก็คือหน่วย10ร้อยนะครับ หลักหน่วยก็คือตัวดับ หลัก10และหลักร้อยก็คือตัวเด่นนั่นเองนะครับผม เนี่ยตัวเด่น2ตัวนะครับ วันนี้เข้า0นะครับผมดับ7นะครับ ตัวดับนี่ดับได้ดีต่อเนื่องเลยนะครับเห็นไหมครับผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ส่วนตัวเด่นก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับผม ธรรมดานะครับสูตรหวยก็ต้องมีวันผิดพลาดนะครับไม่มีสูตรใดที่เป็นอมตะนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ชอบสูตรนี้ก็เอาสูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับผมแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับผม เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวดับเนี่ยดับได้ดีต่อเนื่องนะครับดับยาวเลยนะครับผม แผ่นนี้ก็หมดไปนะครับผมเดี๋ยวไปต่อแผ่นหน้ากันผม ต่อแผ่นถัดไปเลยครับเนี่ย มาดูตัวเด่นและตัวดับในงวดวันที่1เดือน8ที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับผมให้ตัวเด่นก็คือ40ดับ7หวยออก57เป็นไงครับ ดับไม่จริงนะครับผมโอ้โหนะครับสะดุดจนได้นะครับ สะดุดเลยนะครับผม เอา ยังไงเราก็เผื่อใจไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันผิดพลาดแล้วนะครับผม มันอาจจะทำให้เราเจ็บซ้ำนะครับผม มาดูตัวเด่นและตัวดับในงวดวันที่16เดือน8กันบ้างครับผม นี่ตัวเด่นครับผม2 7ตัวเด่นครับผมดับ8ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับผมว่า ตัวดับจะดับจริงหรือเปล่านะครับตัวเด่นจะเด่นไหมนะครับผม เอาใจลุ้นช่วยมันครับผมให้มันกลับมาเป็นพระเอกเหมือนเดิมนะครับผม ให้โอกาสมันหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็โปรดช่วยกดไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าวันใดวันหนึ่งผมมีหวยดีๆเด็ดๆนะครับเลขล่าง2ตัวตรงๆมาฝากนะครับผมจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับจงโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ